สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นเนาะเพื่อนๆฝนตกหนักแฉะอีกแล้วตอนนี้ ควายออกจากคอกไม่ได้แล้ววันนี้เพื่อนๆ อยู่ในคอกทั้งวันเลยวันนี้ฝนตกทั้งวันเลย ตอนนี้ก็บ่ายแล้วเพื่อนๆ ประมาณ4 โมงแล้วตอนนี้ แดดไม่ออกทั้งวันเลยวันนี้ฝนตก ทั้งวันแต่ว่าตกไม่หนักเท่าไหร่ตอน หนักบางช่วงบางเวลาเนาะ บางช่วงก็หนักบางครั้งบางช่วงก็ตกเบาๆเนาะ แต่ตกทั้งวันเลยเพื่อน แฉะมากเลยตรงนี้เพื่อนๆถนนก็แฉะนิดนึง ควายไม่ได้ออกเนาะตอนนี้อยู่ในคอก ควายตัวผู้อยู่ในคอกตอนนี้เพื่อน ออกไม่ได้ เพราะว่าฝนตกเจ้าของเขาออกมาไม่ได้เนาะ ให้เขาอยู่ในคอกแบบนั้นเลย ทางเดินก็แฉะมากตรงนี้หน้าคอก เราไปถ่ายใกล้ไม่ได้เพื่อนเดินไม่ได้เลย มันแฉะทั้งคอกวัวคอกควายแฉะหมดเลย เดินไปถ่ายใกล้ไม่ได้เลย วัวตอนสองตัวนอนอยู่ตรงนี้ โอ้ย อาจจะสั่นเนาะ วัวนอนอยู่นอนเพื่อน วัวกำลังนอนอยู่สองตัวฝนตกหนักมากสีแดงกับสีขาวนอนอยู่ด้วยกัน มีลูกวัวนอนอยู่ ตรงนี้ข้างๆเดินได้ไหมโอ้ยล้ม เกือบจะล้ม แฉะมากเลยดินตัวข้างนอกเนาะข้างในแห้งนิดหนึ่งเนาะวัวนอนอยู่ตรงนี้ลูกวัวสีขาว สีแดงก็นอนตรงนั้น สองตัวนอนอยู่เดียวกันเนาะคอกเดียวกันเนาะ นอนด้วยกัน นี่ ลุกขึ้นแล้วตอนนี้ ลูกวัวลุกขึ้นแล้ว ควายตัวผู้นอนตรงนั้นเพื่อนๆ วันนี้ไม่ได้ออกจากคอกหรอกฝนตก อยู่ในคอกทั้งวันเด้อวันนี้ ข้างหน้าแฉะมากเลย ทางออกแฉะมาก อยู่ในคอกตรงนั้นเลยแห้งดี ไก่ก็ออกไปไหนไม่ได้น้องเพื่อนนี่นอนอยู่ข้างๆเราตรงนี้ไก่นอนอยู่ตรงนี้ หลบฝนอยู่ตรงนี้น้องเพื่อน ฝนตกหนักมากไก่ออกไปหากินก็ไม่ได้นี่อยู่ตรงนี้แหละ แอบอยู่ข้างๆตรงนี้ ลบไก่เนาะเขาไม่ไก่นอนอยู่ตรงนี้ ออกไปหากินไม่ได้เลยฝนตก ควายนอนแอบอยู่ตรงนั้นนั่นเพื่อน อยู่ตรงนู้นมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ จะเดินไปถ่ายยากเพราะดินมันแฉะเนาะฝนตกทั้งวันเพื่อน ควายเขาจะนอนอยู่ตรงนั้นนะเพื่อน กำลังยุ่งข้าวเนาะ ตรงนั้นจะมีที่เดินไปอีกข้างหนึ่งเนาะแต่เดินไปไม่ได้แฉะมาก ควายตรงนั้นจะนอนตรงนั้นเพราะว่าแห้งนิดหนึ่งเนาะ ไม่ต้องตกใจเด้ออยู่ตรงนั้นเลย หลบฝนอยู่ตรงนั้นแหละเองอะ ไก่ขันดังมากเลยไก่ตัวผู้อยู่ฝั่งนู้น ทีนี้เป็นไก่ตัวเมียมีลูกแล้วหลายตัว นั่น ไก่นอนตรงนั้นเพื่อน นั่น ตรงนั้นก็มีไก่นอนอยู่ข้างในเยอะมาก ไก่นอนอยู่ วันนี้เราลืมไม้กันสั่นนะเพื่อน ภาพอาจจะ ตกนิดหน่อย ต้องถือกล้องเฉยๆโอ้โห ไปนอนหลบฝนอยู่ตรงนั้นกองกันอยู่เลย นี่ เดี๋ยว ตกใจทำไมอยู่ตรงนั้นเลย กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเพื่อนๆ ให้เราได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อนได้ชมกันอีกเรื่อยๆเนาะ